อ่านี่คือผมอมตะแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะลองยืนให้มอนยิงนะครับทุกคนเห็นไหมมอนยิงผมไม่ตายนะยิงไม่เข้าเลยนะครับ damage คือไม่เข้าทั้งเกราะแล้วก็ไม่เข้าเลือดนะครับไม่ลดเลยนะครับโอ้โหนับวันนับวันนี้แบบยิ่งเหมือนโปรขึ้นทุกทีทุกทีนะ bug ในเกม XSHOT นะครับ
ขายของนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่อยากหาไอเทมติดตัวไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนหลักระเบิดหรือว่าที่ติดหลังสัตว์เลี้ยงนะครับก็ลดสามสิบบาทได้ทั้งเซตเลยนะครับตามในรูปเลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเพจกังฟูได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป
โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ bug โล่ เอ เอฟ นะครับ bug อมตะในโหมด พี วี อี นะครับผมก็อ่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ก็จะมีปืน เอ เอฟ นะครับแล้วก็ระเบิดไฟระเบิดรีโมทนะครับมีแค่สามสิ่งนี้นะครับขั้นตอนแรกวิธีการ bug เนี่ยก็ปาไฟใส่ตัวเองครับผม นะปาไฟใส่ตัวเองเลยพอโล่เด้งนะครับก็ถือระเบิดรีโมทขึ้นมานะครับอ่า รอนะครับรอโล่ร้าวอ่าโล่ร้าวครั้งแรกเนี่ยเตรียมปล่อยระเบิดรีโมทเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีร้าวสองครั้งนะครับอ่าร้าวครั้งที่สองเนี่ยปล่อยได้เลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็คุมนะครับโอเคเนี่ยพอเราโล่แตกปุ๊บคลิกซ้ายนะครับเพื่อระเบิดโดนได้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยติดอมตะแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้คือผมเป็นอมตะแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะเอา bug นี้นะครับ combo กับปืน Alexander Strike นะครับลงโหมด พี วี อี นะครับผมไปลุยเลยนะครับ โอเค อ่านี่คือผมอมตะแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะลองยืนให้มอนยิงนะครับ เห็นปะ ทุกคนเห็นไหมมอนยิงผมไม่ตายนะยิงไม่เข้าเลยนะครับ damage คือไม่เข้าทั้งเกราะแล้วก็ไม่เข้าเลือดนะครับไม่ลดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอ้โหนับวันนับวันนี้แบบยิ่งเหมือนโปรขึ้นทุกทีทุกทีนะ bug ในเกม XSHOT นะครับ โอเค โอเคผม เฮ้ยเดี๋ยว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  หมุนแม่งเลยครับหมุนแม่งเลย โอเค นี่ครับเดี๋ยวบอสด่านหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง test แบบวิ่งไปโดน skill มันให้ดูนะครับว่ามันจะเลือดลดไหมนะครับ โอเค ตอนนี้ผมขออนุญาตเคลียร์มอนสักครู่นะครับ มาเลยเคลียร์ฝั่งนี้ก่อน นะครับแล้วก็วิ่งมาตรงนี้ คลิปนี้ผมจะไม่ใช้ F นะครับทุกคนนะครับสังเกต F ผมได้เลยนะสองห้าหกสามเก้านะครับตอนนี้ ผมจะไม่ใช้เลยสักอย่างใช้สักสักครั้งหนึ่งนะครับ ทั้ง F ค้างแล้วก็ F ธรรมดานะครับจะไม่ใช้เลย โอเค ติดยังวะ ไปด้านต่อไปยัง โอเคครับ มาเดี๋ยวลองผมจะลองแบบว่าเดินชน skill แม่งเลยนะครับไม่ต้องกลัวแล้วเฮียอะไรผมขออนุญาต bug ระเบิดเจดีด้วยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ โอเค ยิงแม่งครับ โอเค ถือพกนี้ก่อนเนี่ยเพื่อ bug ระเบิดเจดีนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ มาแล้วก็ ปาระเบิดไปเลยนะครับ แล้วก็ยิง แค่นี้นะครับง่ายๆ ปืน Alexander Strike นี่ก็แรงอยู่แล้วนะครับใช้ได้ครับปืนตัวนี้ หนึ่งในปืน พี วี อี ที่แรงมากๆนะครับ Damage เข้าเม็ดละเจ็ดร้อยทุกคนนะครับ เปิดจะดีไหม โอเค เอาตัวเหลืองก่อนนะครับตัวเหลืองไม่ถึกกว่าตัวแดงเน้นตัวเหลืองก่อนนะครับ เดี๋ยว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  มามา โอเคตัวแดงครับยิงให้เลือดมันแบบค้าๆกันนะครับทุกคน ยิงมา โดนมาโดนมา มาตัวแดงต่อ เนี่ยเพื่อนตายแล้วเรียบร้อย มายิงเลยครับ มาไปฮิวเพื่อนไป นั่นแหละโดนกู โดนกูครับโดนกูครับ เรียบร้อยแตกครับผม โอเคตอนนี้พลังโจมตีผมก็ใกล้เต็มแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก็เต็มแล้วมั้ง นี่ครับอ่ะวิ่งไปด่านต่อไปกันนะครับ เอ้ยไอ้ที่ผมเผลอกด F ไอ้สัตว์เอ้ยแต่ว่าคือเลือดมันไม่ลดจริงๆอะเดี๋ยวผมยืนแทง <laughs> ผมไม่เผลอกด F เฉยเลยทีนึงเมื่อกี้ ความเคยชินอะนะเห็นปะผมยืน tank damage อะ เลือดไม่ลดนะครับทุกคน เออประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมฆ่ามอนดีกว่าเพื่อนมันจะได้วิ่งมาง่ายๆนะครับเพื่อนแม่งไม่ได้บั๊กไง โอเคครับ โอเค แม่งความเคยชินแม่งไปกดตัว F เฉยเลยนะครับ อืม แต่ก็น่าจะเป็นที่ประจักษ์แล้วแหละนะครับว่าเลือดมันไม่ลดนะครับ โอเค มา ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ตอนนี้ผมบั๊กระเบิดไม่จำกัดเรียบร้อยแล้วก็บั๊กเลือดไม่จำกัดเลือดไม่ลดดิไม่ใช่เลือดไม่จำกัดนะครับตอนนี้ อย่างกับแบบว่าเปิดฟังก์ชันโปรนะครับ <laughs> โปรโปรที่ถูกกดเกมนะครับ ที่ต้องแบบว่าต้องมี item นิดนึงถึงจะ bug ได้นะสำหรับ bug นี้นะครับต้องมี item นะ นะครับ โอเคยิงไปเลยครับ เปิดไป โอเคผมยืนแช่เนี่ยแช่ skill แม่งเลยดูดิโดนปะไม่โดนนะเห็นไหม ครับ ระเบิดไปปืนเริ่มเบาก็ระเบิดครับเนี่ยยืนแท้งเลยแม่งเลยเฮียไม่ต้องกลัวละ โอเคครับจัดไปครับ เม็ดละสองพันเลยเหรอ โหยติดแปดติดแปดเจนนะพี่ เดี๋ยวนะครับโอเค เอ๊ะเมื่อกี้มีเม็ดละห้าพันคืออะไรอ่ะ มันคือระเบิดเจดีปะห้าพัน โอเคครับยืนแทงแม่งเลยครับ ยิงเข้าเหรอ โอเคเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง โอเค ร่างนี้เราก็จะยิงแรงขึ้นป่าวะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันรู้สึกว่ามันจะยิงแรงขึ้น มันไม่เชิงยิงแรงขึ้นอะแต่เลื่อนมันลดเร็วขึ้นนะครับ โอเคยิงเลยครับผม โอเค ระเบิดระเบิดไประเบิดไป ช่วยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวผม tank damage ให้มาเนี่ยยืนแทงมันเลยสัตว์มา อย่าไปกลัวมันนะครับ นี่ครับ เอาไม่ตายเอาไม่ตาย โหเราแฟดไม่ทัน ตายไหมมึง ตายครับเรียบร้อยครับเลยครับ โอเค <laughs> แบบว่า ติด cutscene หน้าขาวนะครับเพราะก่อนหน้า cutscene ผมรถแฟดไงไอ้เชี่ย หน้าขาวเลยทีเดียวเชียวนะครับ ไปครับผมลุยกันต่อลุยกันต่อลุยกันต่อ เพื่อนเก็บ ขนมไหมอะมันจะเพิ่ม damage นะเดี๋ยวผมรอเพื่อนเก็บก่อนนะ เก็บปะเก็บปะเพื่อนมันเก็บปะวะ เออเก็บเก็บไปเพื่อนเก็บเก็บไป เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแบกเองก็ได้ เสียเวลานะ คนเดียวก็ไหวด่านนี้จริงๆนะครับ โอเคครับ ดันเครื่องผมดันเครื่องครับ ไม่เสียเวลาตรงดันเครื่องนี่แหละผมบอกเลยด้านเนี้ยนะครับ ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย โอเคผมก็จะรีบเคลียร์มอนแล้วกันนะครับเฮ้ยถ้าผมยืนแช่ไฟมันโดนอะไรปะวะไม่โดนอะไรเลยนี่หว่า มันเหมือนไม่โดน damage อะไรเลยอะ จัดว่าแจ๋วดีเงี้ย โอเคครับเดี๋ยวหมุนหมุนหมุนแล้วมีหมุนดีกว่า เยอะอย่างเงี้ยต้องมีหมุนเท่านั้นแล้วสวยไปครับ last boss ครับทุกคนบอสใหญ่นะครับ เอาแม่งเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาดิ ระเบิดจะดีโดนปะวะ มันต้องไปยังไงวะระเบิดจะดีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวยิงแม่งยิงแม่งก่อนน่าจะไม่โดนอะ ต้องยิงไปสักพักหนึ่งอะให้มันมาใกล้กว่านี้ครับถึงจะปาระเบิดจะดีโดนนะครับ นี่เลยแทง skill ไปเลย เห็นมันไม่ทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับยิงเราไม่เข้า ตีเราไม่เข้านะครับเออ ยิงไปยิงไปยิงไป นี่ครับ ลูกไฟครับ ลูกไฟก็ไม่เข้าเหมือนกัน <laughs> เหมือนผมเปิดโปรอะตอนเนี้ย นี่ครับ นี่ไงกูยืนแทงไงกูเฟี้ยวไง นี่ไงปาอะไรมาก็ไม่โดนอยู่ดีครับ no damage ครับทุกคน ยิงไปแล้วผมยิงมันก่อน โอเค มานี่ยืนแทงด้วยอ่ะวิ่งใส่ด้วยไม่กลัวไม่กลัวผมวิ่งใส่ด้วย ระเบิดจะดีไหมครับโดนปะวะ โดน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  นี่สัตว์เลยสัตว์เลยครับ โอเคครับรอแรกหมดแล้วครับเราสองเราสองเราสองว่าไป โอเค ยิงประมาณนี้นะครับอู้ตรงนี้เข้าสามพันเลยอ่ะ เจ๋วดิ ไปครับผมเบิร์ดไปครับเบิร์ดไปปึ๊บ โดนปะ ไม่ไม่โดนได้ไงวะกลับไปใหม่ ไงโดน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 เล็งตรงไหนวะเมื่อกี้ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สามพัน โอเคสองพันเจ็ด ยิงไปเลยครับเอ๊ะทำไมไม่เข้าหกพันวะมันต้องเข้าหกพันดิ damage มันคูณสองไม่ใช่เหรอวะ ทำไมเข้าสองพันเก้าอ่ะ ต้องใส่ด่านนี้มันมีปัญหาเรื่อง damage แน่เลยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ headshot ครับ ก็จบไปแบบง่ายๆครับไม่ต้องเสีย F สักอันนะครับประมาณนี้วิธีการ bug สำหรับด่านสำหรับปืน bug ปืน เอ bug อมตะนะครับใครชอบก็เดี๋ยวฝากไลค์แชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ